สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้เวลาเปิดถุงช้อปปิ้งของเราสักทีนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันสั่งมานานมากแล้ว แล้วก็คือมีบางชิ้นเนี่ยที่เราแกะแล้วเราก็ถ่ายคลิปไปแล้ว แต่ว่าเราหาคลิปไม่เจอมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ก็อาจจะมีบางตัวที่เราจะมาดูว่ามันตรงปกไหมซ้ำกันอีกรอบนึงนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่าอ๋อจะบอกว่าวันนี้นะคะ เรามีทั้งเสื้อผ้าแล้วเราก็มีวิกผมด้วยแหละ และสำหรับตัวแรกนะคะที่เราเคยเปิดไปแล้ว แต่ว่าทำคลิปหายนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ขึ้นภาพขึ้นข้อมูลนะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูของจริงกันดีกว่า เราซื้อมาไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ นี่ เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือของจริงเลยนะคะโอ้โหเนื้อผ้าแบบยี่ห้อนี้ หนักมากหนักแบบหนักเลยอ่ะ มันดูแบบ มันดูจริงจังอ่ะ จริงจังกว่าการใส่เล่นน่ะ ข้างนอกข้างในดู ก็คือเย็บแขนอย่างดี มีลาย detail ดีไปอีกนะคะ มันดูแบบดูจริงจังอ่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยดีกว่าค่ะอ่ะโอเคสำหรับชุดแรกเราก็ได้ลองแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันก็คือดูสวยจริงจังอยู่นั่นแหละ แต่มีความรู้สึกว่าเนื่องด้วยว่าเราสั่ง เอ็กซ์ แอล มานะคะ มีตรงหน้าอกตรงนี้เขาจะมีฟองน้ำข้างในมาให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ก็คือจะค่อนข้างช่วยเราดันทรงนิดนึงนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเอวมันก็จะหลวมด้วยนะ มันก็จะดูตัวใหญ่ยิ่งขึ้นเนื่องจากมันเป็นแขนพองๆนะคะ แล้วถ้าเอวหลวมเนี่ยก็จะใหญ่หนักเข้าไปอีก แต่ก็นะ เราก็คงจะไปแก้เอวเข้าเนาะ แล้วก็ความยาวโอเคเลย แต่แบบมีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ตรงปกเลยนะคะ ของชุดนี้ก็คือแขน เธอดูแขนสิทำไมแขนมันแบบ คือมองอย่างเงี้ยสวยเข้าใจปะทุกคน แต่คือตรงเนี้ยมันจะมีความจำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม และแขนทำไมแบบนางห้อยลงมาตรงนี้ล่ะคะคุณฮัลโหล ขอแบบช่วยขึ้นไปประมาณนี้ได้ไหม เนี่ยนางมีความหนักอ่ะ แต่คือดูในแบบอ่ะ มันก็มีความตกแค่นิดๆนะ แล้วคือฉันควรจะยังไงดี ฉันควรจะไปแบบแก้ตรงนี้ขึ้นมาให้มันอยู่อย่างนี้หรอ มันถึงจะได้ไม่ห้อยลงมา ดูนี่ ไปชุดต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ก็สำหรับชุดนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะคะ เมื่อกี้เราลืมพูด intro นิดนึง เราจะขึ้นรูปไว้ให้ก็แล้วกันนะว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดูไว้นะคะว่านางแบบเขาใส่เนี่ย มันสวยขนาดไหน มันสวยมากเลย มันดูน่ารักมากเลยนะคะโอ้ยดูหวาน ดูน่ารัก ดูมีความแบบว่า อ่า วินเทจย้อนยุคนิดนึง เป็นแขนที่แบบเออ น่าลงน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ แล้วก็กลับมา มาดูของจริงกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จร้อย เสร็จร้อยอะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้หุยชอบมากเลยอ่ะ แขนเขามีความว่าเป็นผ้าบางๆทั้งอันนะคะ อันนี้คือผ้าบางๆหมดเลย มองเห็นเนื้อจริงเราได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีความว่าเป็นยางยืดอยู่ข้างใน ก็คือแขนเราตั้งแต่ตรงนี้ลงมาก็จะถูกรัดด้วยยางยืดหมดเลย มีความว่าใส่ลำบากนิดนึง นิดเดียวจริงๆ ไม่ไม่ได้ลำบากมากนะคะ แล้วก็มี ผีทรงผีเสื้อเกาะตามจุดต่างๆนะคะ มีความว่ามีเย็บแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยเป็นแบบริ้วๆอ่ะทำให้มีความเหมือนกับว่า มีสะโพกมากขึ้นอ่ะเออมันเราก็จะแบบป่องๆมาตรงเนี้ยเนี่ยเป็นริ้วๆอ่ะมันทำให้ดูป่องๆนะคะ แล้วก็ความตรงนี้ที่แบบว่ามีค่าตรงนี้ก็คือเป็นกิมมิคอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะแต่แบบคือเอาจริงๆอ่ะมันก็แบบก็ดูน่ารักดีใช่ปะแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือทำไมอ่ะคือจะห้อยอ่ะคือเข้าใจแหละว่ามันมันเย็บติดตรงนี้ใช่ปะแล้วถ้ามันจะรัดขา มันถ้าไม่มีอะไรดึงรางไว้เลยอ่ะมันก็จะหล่นแล้วมันก็จะเดินไม่สะดวกใช่ปะแต่ด้วยความที่แบบว่า มันควรจะมีเป็นแบบใสๆมาใสๆเย็บตรงเนี้ยที่ไม่ใช่แบบเส้นสีดำมันเหมือนแบบ มีเส้นอะไรก็ไม่รู้โผล่ออกมาจากกระโปรงของเราอ่ะเราก็แบบ อย่างวะ <laughs> ถ้าเป็นแต่โดยรวมแล้วชุดนี้ใส่แล้วสวย แล้วถือว่าตรงปกเลยเพราะว่าปกอ่ะ คือเราอ่ะเพิ่งมาสังเกตหลังจากที่เราแกะมาแล้วว่าเฮ้ยแบบนางแบบก็คือใส่ที่มีสายห้อยสีดำนี่วะ งงงงใจไปอีกว่าทำไมมันต้องเป็นสายห้อยสีดำวะอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ชุดต่อไปนะคะ จะบอกว่าเราไม่ได้แค่ซื้อชุดที่มันสำเร็จมาแบบนางแบบใส่แบบนี้แล้วฉันก็สั่ง S M L X L มานะคะ เรามีการสั่งตัดด้วย เพราะว่าเราก็มีความว่าชอบผ้าไทยอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ไปเห็นมาว่าเฮ้ยผ้าไทยแบบที่มันอยู่ในชุดที่ค่อนข้างประยุกต์มาแล้ว มันก็ดูน่ารักดูน่าใส่ดีนะ เราก็เลยไปสั่งตัดมา เพราะว่าคนที่เขาตัดเนี่ย คนที่นางแบบคนนี้ที่ใส่อยู่เนี่ยนะคะ เขาก็เป็นคนตัดเองเย็บเองกับมือเลยแล้วเขามีความว่าหุ่นดีมากหุ่นดีไปอีก ซึ่งพอมาตัดเป็นไซส์เราเนี่ยมันจะยังสวยอยู่ไหมเออประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าอ้อแล้วก็อยากจะบอกว่าคือคิวเขาอ่ะค่อนข้างยาว ตอนที่เราวัดก่อนจะไปตัดอ่ะไซส์มันก็ไซส์เราอีกไซส์หนึ่งใช่ปะแต่จนกว่าเราจะได้อ่ะมันใช้เวลาแบบสองสามสี่เดือนอ่ะกว่าเราจะได้ไซส์เราก็ขยายไปอีกนิดนึงแล้ว โอเค มาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เราสั่งตัดเป็นผ้าลายอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบตามในแบบเขาเลยนะคะ แล้วเขาก็จะทักมาถามว่าจะเอาเป็นแบบลายปริ้นหรือว่าเป็นผ้าแบบทอมั้งหรืออะไรนั่นแหละก็ไม่รู้ แต่คือถ้าลายปริ้นอ่ะมันก็จะราคาถูก เออ เราก็เลยสั่งลายปริ้น <laughs> นั่นแหละจ้ะอ่ะก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนก็จะเหมือนแบบปริ้นลายลงบนผ้านั่นแหละ เออ ออกมามันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ มีความว่าเดี๋ยวให้ดูกระดุมอันบนชุดนี้เนี่ยมันเป็นกระดุมที่กระดุมจริงอ่ะ มันไม่ใช่กระดุมหลอกอ่ะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็กระดุมจริง กางเกงตรงนี้ก็กระดุมจริงนะ ตรงนี้มีซิปข้างหน้าที่เป็นซิปซ่อนแต่ก็ เจอนิดหน่อย มีร่องรอยอยู่นิดหน่อย แต่ก็ยังโอเคนะคะ
วัดตามไซส์เราเลย
อันนี้ เขาแมว ฮึบฮ่าเข้าไปเข้าไปเออวัดตามไซส์จริงเราเลยนะคะอ่ะแต่ว่าตรงนี้มันมีนิดนึงคือเราอะติดกระดุมตรงนี้ไม่ได้ เข้าใจไหมคือกระดุมอะมันเรียงอยู่อย่างนี้คือตรงล่างสุดอะติดได้แต่บนสุดอะมันห่างจากแบบอีตัวเกี่ยวกระดุมไปเยอะแล้วอะเราก็เลยติดกระดุมไม่ได้ตามที่คือข้างเนี้ยมันเป็นอยู่ข้างในใช่ปะแล้วฝั่งเนี้ยมันจะทับมาแล้วก็มาติดกระดุมตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าอีตรงตัวอยู่ข้างในกับตัวที่ทับฝั่งเนี้ยมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกันเลยอะ มันก็คือเป็นผ้าที่แบบเนี้ย หลุดหลุดออกมาซะอย่างนั้นมีแค่กระดุมที่ป้ายฝั่งนี้อยู่ฝั่งเดียวมันทำให้แบบ ฝั่งนี้มันเผยอนิดนึงอาจจะต้องไปหาอะไรติดเพิ่มเกงก็เป็นแบบจิกหน้าค่ะกว้างนะคะอันนี้เอาความยาวสี่สิบนิ้วมั้งก็คือสามารถเดินได้โดยที่ไม่ได้เหยียบขากางเกงมาก คือเราก็ไม่ได้สูงมากอะเนาะ แต่ถ้าใส่ส้นสูงก็จะเห็นส้นสูงเยอะนิดนึงเป็นไงคะทุกคนว่าตรงปกสุคุ้มคุ้ม คุ้มกับการรอคอยไหมอ่ะ โอ้โอ้โอ้นั่นแหละอ่ะไปชุดต่อไปดีกว่าต่อไปนี่เป็นตัวนี้นะคะของยี่ห้อนี้เป็นตัวที่สาม <laughs> ทำไมอยากเข้าร่วม <laughs> เป็นตัวที่สามยังไม่ได้แกะถุงเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันนะคะระหว่างนี้ก็ขึ้นภาพขึ้นภาพขึ้นภาพตัวอย่างไปก่อนนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแกะแบบนึง เป็นชุดที่มีน้ำหนักอีกแล้วนะคะ นี่นะคะคอลเลคชันวันแม่นะคะสีฟ้าแต่เราเพิ่งมาแกะกันนะคะ มีความว่ายับยุยี่เก็บอยู่ในซองนานมาก เนื้อผ้านี้นะคะค่อนข้างลื่นๆเลย แล้วก็มีซับในที่ จริงจังอีกแล้วนะคะ ซิปซ่อนด้านหลัง แล้วก็มี detail ต่างๆที่เป็นลูกไม้แบบนี้ นะจ๊ะ มีดอกไม้ด้วยน่ารักจังเลย ยี่ห้อนี้เขามีความว่าเก็บรายละเอียดดีมากนะอ่ะโอเคไปเปลี่ยนกันดีกว่า แค่เราเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะแว็บแรกที่เราแกะออกมามันน่ารักมากดูในภาพตอนซื้อมามันน่ารักมากแต่เมื่อกี้แว็บแรกที่เราใส่เข้าไปอ่ะเรานึกถึงอะไรรู้ปะเรานึกถึง ชุดของโรงพยาบาลเว้ย <laughs> ชุดผู้ป่วยในโรงพยาบาลแบบ ชุดแบบยูนิฟอร์มคนป่วยอ่ะมันคือสีสีฟ้าเหมือนยูนิฟอร์มคนป่วยไหม <laughs> ใช่ไหมมันคือฟ้าเดียวกันใช่ไหมแก เออแล้วก็เมื่อกี้พี่น้องหนึ่งนะคะบอกว่ามันเหมือนอะไรนะมันชุดแม่นะชุดแม่บ้านอะอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูความยาวกำลังดีเลยความยาวน่ารักมากนะคะแต่ว่า คือตรงเนี้ยเขามีฟองน้ำสำหรับหน้าอกมาให้แล้วนะคะแต่ว่า เอวเอวเยอะไปมากเลยอะเอวเหลือไปมากเลยอะฉันต้องเอาไปเข้าเองอีกแล้วอะแต่แบบเนื้อผ้าตัวเนี้ยใส่สบายมากซับในลื่นมากเลยนะคะ แต่ดอกไม้กลัวซักแล้วแบบ มันคือดอกไม้แบบดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์เลยอะกลัวซักแล้วมันเละจังเลย ชุดยี่ห้อนี้เขาบอกว่าซักจะต้องแบบค่อนข้างระมัดระวังนะคะอ่ะว่ายังไงคะทุกคนตรงปกไหมจ๊ะ แล้วก็ก็ดูตรงปกดีนะเข้าเอวไปชุดต่อไปกันดีกว่า ชุดต่อไปชุดไหน
พักแค่นี้กันก่อนละกันนะ ขอเป็นคลิปต่อไปละกันไม่งั้นมันจะยาวมากเลยอะ
อ่ะแล้วนะ
ดูสิ
เรามายืนดูทำไมเราก็เข้าไปแต่งหน้าสิ
ก็ฉันยืนดู
ก็เขาเขินอ่ะ